อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรนะ เด่นหลักร้อยบนนะฮะตัวเดียวนะฮะชนกันสองสูตรนะสมาชิกนะ หลักร้อยบนตัวเดียวชนกันสองสูตร นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะฮะสูตรใหม่นะฮะ เอามานะฮะลงไว้ให้สมาชิกดูผ่านตาก่อนเป็นงวดแรกนะฮะ เป็นสูตรใหม่นะฮะย้ำเตือนเป็นสูตรใหม่สำหรับสูตรนี้นะฮะยังไม่ใช้ผมไม่ใช้จริงนะฮะผมยังไม่ใช้จริงแต่ผมจะนำสูตรมาให้สมาชิกได้ดูไว้เฉยๆ ถ้าสูตรมันเข้าก็นำไปต่อยอดงวดที่จะถึงได้วันนี้ผมไม่ได้ใช้จริงนะสมาชิกนะสำหรับสองสูตรนี้นะแต่ผมนำสูตรมาให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับเพื่อแปะไว้ในช่องแอดทรนักคำนวณนะถ้าชอบถ้าชอบค่อยนำไปใช้นะถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปนะสมาชิกนะ ลงให้เป็นงวดแรกก่อนที่จะเข้าไปดูกันก็ ฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆนะครับมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูชุดสรุปช่องแอดทร นะครับ นักคำนวณนะเมื่อวานนี้ผมลงไปให้แล้วนะฮะทั้งสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่าง นะใช้สูตรเก่า นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาก็เข้าบนตรงๆแปดต่างนะก็ใช้สูตร วิธีคิด ตัดแต้ม เหมือนเดิมนะครับ เข้าเป็นงวดที่ห้างวดที่ผ่านมางวดที่จะถึงนี้มันจะเป็นงวดที่หกหรือเปล่า นะสมาชิกนะไม่ว่าบนว่าล่างอ่ะนะฮะ ถ้าเข้าก็เป็นงวดที่หกนะฮะสำหรับช่องแอดทรนะฮะ นักคำนวณก็ดูดูใครที่ยังไม่ดูชุดสรุปก็ไปย้อนดูได้เมื่อวานนี้นะอันนี้จะเป็นสูตรเสริมนะ ผมย้อนให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผมย้อนให้ดูหกงวดหกงวดนี้สองสูตรนี้ชนกันทั้งสองสูตรเลยหลักร้อย นะชนกันทั้งสองสูตรหลักร้อยหกงวดรวดเลยงวดที่จะถึงนี้นะครับเป็นงวดที่เจ็ด นะครับแต่ลงจริงให้งวดนี้นะครับ อ่างวดที่เจ็ดนี่แหละงวดที่จะถึงเนี่ยลงจริง นะครับก็คืองวดนี้งวดที่จะถึงเนี่ย นะลงจริงมันมันมันชนกันแค่ตัวเดียวเหมือนเหมือนเดิมนะสมาชิกนะ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับอ่ะมาดูร้อยบน นะฮะ สูตรที่หนึ่งได้เลขหนึ่งสูตรที่สองก็ได้เลขหนึ่งนะมันชนกันที่เลขหนึ่งนะผลออกหนึ่งเก้าหกนะฮะ มันออกหนึ่งเก้าหก อ่าเลขหนึ่งฮะ ก็มาที่หลักร้อยนะสมาชิกนะ เลขหนึ่งก็มาที่หลักร้อยอ่ะ อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ <coughs> ตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่สองนะงวดที่สอง หลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งได้เลขแปดสูตรที่สองก็ได้เลขแปดอีกพอออกแปดศูนย์เจ็ดนะพอออกแปดศูนย์เจ็ดอ่ะ อ่า เหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้นะฮะ ชนกันทุกงวดนะงวดที่จะถึงนี้มันชนกันอีกนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแจกสูตรสมาชิกแคปสูตรไว้ ถ้า ถ้าสูตรมันเข้าอีกสมาชิกก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้นะสมาชิกนะก็ไม่ต้องรอ ให้ผมลง ให้ก็ได้เหมือนกันนะฮะถ้าใคร ถ้าใครชอบนะวิธีคิดวิธีคำนวณนะฮะก็สามารถนำไปต่อยอดได้ถ้าสมมติสูตรมันเข้านะพูดเผื่อไว้นะสมาชิกนะเอางวดที่สามสูตรได้เลขสี่นะฮะ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่สูตรที่สองก็ได้เลขสี่นะพอดอกสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ ชนกันที่เลขสี่ทั้งสองสูตรนะฮะก็ อ่ะ มาที่หลักร้อยเหมือนเดิมนะ มาที่หลักร้อยเหมือนเดิมนะเลขสี่ ชนกันตัวไหนมาตัวนั้นอ่ะพูดง่ายๆนะสมาชิกนะ ตามสูตรนะตามสูตรชนกันตัวไหนมาตัวนั้น ครับ อ่ะงวดที่ สี่นะสูตรที่หนึ่งได้เลขสี่สูตรที่สองก็ได้เลขสี่ครับพอดอกสี่ศูนย์ห้าที่หลักร้อยเท่านั้นนะ ชนกันที่เลขสี่ ก็มาที่เลขสี่อ่ะถูกเป็นงวดที่สี่นะถูกงวดที่สี่ตามสูตร นะครับ ชุดสรุปผ่านไปแล้วนะสมาชิกนะถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาเด้อถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วย อ้าวงวดที่ห้าสูตรหลักร้อย ร้อยบนตัวเดียวนะฮะชนกันสองสูตรนะชนแค่ตัวเดียวสองสูตรเนี่ยชนตัวเดียวนะ งวดสูตรแรกได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขห้าพอดอกห้าเก้าสี่นะงวดที่ห้า ครับย้อนให้ดูหกงวด อ่ะก็ถูกเป็นงวดที่ห้า ครับตามสูตร มีสมาชิกบางท่านก็ ยังเหมือนเดิมฮะ ผมจะขอชี้ทำความชี้แจงสักหน่อยหนึ่ง ก็เหมือนเดิมบางท่านก็หาว่าผมแม่นหลังไว้ออกนะฮะ ก็ ก็ผมไม่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะสมาชิกนะก็พูดกันไป นะปากคนนะฮะสมาชิกนะผมห้ามห้าม ห้ามปากคนห้ามตาคนห้ามสมองคนไม่ได้นะสมาชิกนะ แต่ นะครับ แต่ผมอยากให้สมาชิกนะฮะ ผมเคยบอกนะ ทุกทุกงวดนะฮะสูตรเป็นเพียงการคำนวณแล้วก็ช่องของผมนะถ้าติดตามดีๆนะ ช่องของผมผมจะเปิดช่อง YouTube ทั้งหมดสามช่องนะ ของแอดทอนเองเนี่ยสามช่อง นะครับ ฉะนั้น ในสามช่องเนี้ย ผมจะสรุป ของในแต่ละละช่อง นะครับต่างหากนะฮะคือสามช่องนี้ผมจะไม่สรุปรวมกันนะคือสามช่องนี้บินสรุปมันมีสามบิน อ่ะเข้าเข้าใจตรงกันนะสมาชิกนะ นะครับช่องแอดทอน Channel ผมก็จะไปสรุปของช่องแอดทอน Channel ช่องนี้เมื่อวานนี้ผมก็สรุปของช่องนี้ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่องใหญ่ของผมก็คือช่องแอดทอนตำราพารวยผมก็จะไปสรุปอีก นะครับ ที่ผมลงในไลน์ในไลน์กลุ่มในเพจในเฟซนะครับผมจะเอาช่องแอดทอนตำราพารวยคือช่องใหญ่ของผมนะฮะไป ลงให้ นะครับสมาชิกนะไปลงให้คือลงให้ในกลุ่มไลน์ลงอะไร ช่องนี้นะครับ ผมจะสรุปเฉพาะในช่อง YouTube กับช่องแอดทอน Channel นะฮะมีสองช่องนั้นผมจะสรุปเฉพาะในช่อง YouTube นะครับรวมทั้งช่องนี้ด้วยผมก็จะสรุปในช่อง YouTube แต่ ผมจะสรุปจริงก็คือ สรุปคือเอาช่องของแอดทอนตำราพารวยไปสรุปให้ในเพจของผมในเฟซของผมแล้วก็ในกลุ่มไลน์ของผม เท่านั้นอันนี้คือผม ผมจะบอกสมาชิกไว้อย่างนี้นะ สมาชิกนะก็ติดตามถ้าติดตามก็สามช่องก็จะรู้นะสมาชิกนะเอางวด หลักร้อยบนตัวเดียวงวดที่ผ่านมานะครับสูตรแรกได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขห้าพอดอกห้าแปดสาม ก็เลขห้าเข้ามาที่หลักร้อยสมาชิกนะ <coughs> ผมงวดที่หก หลักร้อย สมาชิกนะอ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขชนกันตัวไหนชนกันอีกฮะแต่จะชนกันตัวไหนเอาไปดูกัน นี่ฮะ <laughs> สมาชิกนะแต่ผมไม่ได้ใช้นะสมาชิกนะผมไม่ได้ใช้ นะครับ ผมใช้ผมก็เอาเลขศูนย์มันจะมีแต่ไม่ใช่ใช่อยู่ที่หลักร้อยนะมันจะผมจะไปวางที่ไว้ที่หลักสิบมั้ง นะชุดสรุปเมื่อวานนี้ นะก็จะมีศูนย์หนึ่งสองอ่ะนะที่หลักสิบแล้วก็ หลักหน่วยก็ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ เอามาดูนะสูตรที่หนึ่งหลักร้อยนะวิธีทำนำหลักพันหนึ่งครั้ง นะมาบวกหลัก มาบวกหลักกา หลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง ได้เท่าไหร่ไปบวกเอ่อ แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเก้าคงที่มาบวกกันดู หนึ่งบวกสองได้ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกเจ็ดนะ ได้สอง ฮะสองบวกหนึ่ง ได้สามฮะสามบวกแปด ลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งมาบวกเลขเก้าคงที่นะก็จะได้เลขศูนย์อ่ะหลักร้อยบน ตัวสูตรแรกได้เลขศูนย์เอามาดูสูตรที่สองนะฮะวิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีกหนึ่งครั้ง ฮะ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่ฮะอ่ะบวกกันดูสามบวกสามได้หกหกบวกสามได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ อ่ะเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกศูนย์อีกได้สาม สามบวกเลขเจ็ดคงที่นะก็จะได้เลขศูนย์อ่ะ สำหรับหลักร้อยสูตรใหม่ลง แปะไว้ในช่องแอดทรนักคำนวณเป็นงวดแรกนะครับ ก็คือชนกันที่เลขศูนย์ทั้งสองสูตรเลยอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ ถ้าชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณนะฮะ ถ้าดวงดี อ่าถ้าสมมุติว่าศูนย์มันมาที่หลักร้อยนะสมาชิกก็สาสามารถนำนำสองสูตรนี้ไปต่อยอดเองได้มีวิธีทำให้อ่าแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ อยู่ที่ท่านจะชอบนะครับผมมีหน้าที่คำนวณสูตรมาให้สมาชิกได้ดูก็เท่านั้นเองนะครับ ถ้าชอบชุดสรุปของผมก็ไปย้อนดูได้เมื่อวานนี้ผมลงให้ไปแล้วนะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ นะครับก็หลักร้อยบนนะชนกันสองสูตรนะก็ชนกันที่เลขศูนย์เด้อสมาชิกเด้อ ชนกันที่เลขศูนย์ลงจริงงวดนี้เป็นงวดแรกนะงวดประจำวันที่ หนึ่งทับเก้าทับหกห้าหวยสัญจรนะฮะลงให้จริงเป็นงวดแรกนะฝากพิจารณาด้วยหลักร้อยบนชนกันสองสูตรชนกันที่เลขหก นะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ อ่า แต่พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเสริมอะไรอีกเนาะเดี๋ยวไปหารันสูตรมาฝากสมาชิกนะ <laughs> จะเพิ่งเบื่อกันนะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับสวัสดีครับ